วันนี้เรา เก้าสิบเก้า New People จะพาท่านมา พบกับเจ้าของร้าน พี่ยาข้าวขาหมูนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของ รีวิวที่สูงสุดในตอนนี้นะครับ จะทะลุสองแสนกว่าแล้วนะครับ ตอนนี้ เป็นข้าวขาหมูพี่ยานะครับวันนี้เจอพี่ยาพอดี พี่ยาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเอาวันนี้ได้ยินข่าวว่า
ค่ะ
โด่งดังใน
เออ
TikTok
ตอบไม่รู้เรื่องเลย
อ่าซึ่งซึ่งเจ้าของไม่รู้เลยว่าติ๊กอ่า
ไม่รู้เรื่องเลย
TikTok อะไรวะ
ไม่รู้ <laughs> ไม่ไม่ไม่เป็น
<laughs> ก็ไม่รู้มีคนมาหาถามหาพี่ยามากนะครับ
ไม่รู้เรื่องเลย
อ่าสองแสนทะลุสองแสนแล้วนะ
ค่ะไม่รู้เรื่อง
ยินข่าวว่าไป เจออาจารย์แห้วใช่ไหม แล้วมีโชคมีลาภหรือว่ามีอ่าอย่างที่อาจารย์ได้ทักทุกอย่างไหมเอาเล่าให้ฟังหน่อยว่าเจออาจารย์ทักอะไรบ้างวันนั้น
ก็ โทรทักทักเรื่องแรกเลยเรื่องเรื่องร้านสามสามร้าน
อ่า
เขาบอกเนี่ยย้ายหนึ่งสองสามย้ายมาหนึ่งสองสามแล้วเนี่ยร้านที่สาม
เออ
เออแต่จริงจริงเลยเป๊ะเลย
ครับ ทุกอย่างจริง
เป๊ะเลยเนี่ยร้านที่สาม
แล้ว ในใน ในวิดีโอ TikTok เนี่ยบอกว่าที่เนี่ย
อืม
ไกลจากถนนเท่าไหร่แล้วก็
ใช่ไม่นี่ไม่รู้เรื่องเลยเจ้าของที่โทรมาเขาบอกว่าที่ที่ไปซื้อในดีแล้วก็
ท่านทักมายังไงทีแรก
จะห่างจากถนนใหญ่ทางเข้ามันเป็นสามแยกสามแยกจริง
อืม
สามแยกจริงๆเลยแล้วก็ทางเข้าเนี่ยเป็นสามแยกแล้วก็เข้าไปประมาณแปดร้อยเมตร
อืม อืม
ไม่รู้เรื่องหรอกว่ากี่เมตรเพราะเราไม่เคยไม่ไม่เคยเราไม่ได้คนพื้นที่
แล้วรู้ยังไงว่าแปดร้อยเมตรที่แท้จริง
เจ้าของเจ้าของเจ้าของที่โทรมา
อ๋อ
ส่งคลิปให้เขาดูเขาโทรมาเขาบอกพี่ยาที่ที่ที่อาจารย์เขาทักอ่ะเป๊ะเลยนะเพราะว่าที่จากถนนใหญ่ถึงที่พี่เนี่ยแปดร้อยเมตรจริงๆใช่
อ๋อ พี่ส่งวิดีโอให้ดูใช่ไหม อืมคือในวิดีโอเนี่ยจะมีเรื่องที่
เรื่องที่
ที่ขึ้นมาก่อนเลย
ใช่เรื่องบ้านเขาบอกจะได้บ้านนะถึงจริงเพราะว่า
อ๋อ แล้วก็บอกว่ามีหนองน้ำด้วย
ใช่ใช่
พี่ยาก็ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้เรื่องเลย ไม่รู้เลย
<laughs> โอ้โหนี่สุดยอด
เออ
ได้เห็นห่มผ้าสีแดงนี่รู้สึกได้ยินข่าวว่า
ใช่ไหม
ร่ำรวยกี่หวยด้วยเอ่อหวยด้วยเนี่ยอ้าวกี่งวดแล้วเนี่ย
อ่า
โอ้โห นี่ปาไปเป็นจะสิบล้านแล้วมั้งเนี่ย
โอ้ยสาธุสาธุรอรออยู่นะรออยู่รออยู่
<laughs> แล้วมีอาจารย์ทักอีกว่าจะจะได้อีกสามสิบล้าน
โอ้ยสาธุรออยู่รออยู่สาธุ
นี่คงจะเป็นจริงเนี่ยเนี่ย
สาธุ
อ๋อเออเออเอออ่านี่ครับทุกอย่างเป็นจริงอาจารย์ก็บอกว่าที่แปดร้อยเมตรก็แปดร้อยเมตรจริงๆแล้วกลับมาจะได้หวย
รออยู่รออยู่ อ่า อืมอืมจริงจริง อืม
ร่ำรวยหวยนี่รอดไปสิบงวดก็คงหลายล้านนะครับ
เออสาธุสาธุสาธุ
จะไม่บอก จะไม่บอกว่าเท่าไหร่
สาธุค่ะสาธุ
เดี๋ยว แล้ววันนี้ก็จะมีหวยวันนี้ทำหวยได้แล้วใช่ไหม
ไม่อันนี้คือจูดกันกับน้องๆเขาอ่ะ
อ๋อแต่ว่าได้ได้แล้วใช่ไหม
อ่า อ่าแต่ว่าอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยน้องเขาอันนี้คือพากันจุดๆกัน
อ่าแต่ยังไม่บอกเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งอ่า อ่าแล้วแล้วอาจารย์ทักมาเนี่ย เรื่องที่ก็ถูก
ค่ะ
เรื่องหวยก็ใช่ แล้วอีกเรื่องเรื่องหนึ่งเด็ดที่สุดก็คือเรื่องยศพี่วีแฟนพี่ยาเป็นไง
อ๋อใช่ใช่เขาบอกว่าเขาจะอ่าจะได้เลื่อนตำแหน่ง
อืม
อ่าก็ได้ได้แล้วเมื่อเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยติดยศเป็นทางการละ
อืม
ได้เรียบร้อยแล้วจะติดแล้ว
สามอย่างเป็นจริงทุกประการ
อ่าใช่จริง
โอ้นี่เหมือนเปิดสมุดอ่านเลยนะเนี่ย
ใช่ไหม เราเราไปเราไม่ได้ถามเลยเลยนะ ไปถึงก็เราก็ไม่กล้าถามเพราะว่า
อ่า
มันเราไปฉุกละหุกอ่ะ
เออเออเออ
พอไปยื่นมือเลยไม่กล้าถามเลยเลยเขาก็จิ้มจิ้มจิ้มอย่างเงี้ย
เออ
ก็ทักทักทักมาเลยเป๊ะเลย
โอ้โหสุดยอด
เออ
ครับผมนี่ครับ
เป๊ะเลย
ปาฏิหาริย์
อืม
มีกับ อ่าพี่ยาจริงๆนะครับวันนี้ก็ ขอบคุณมากครับที่
อ่า
อ่ามาอ่าเล่าสู่กันฟังเนาะนี่ศิษย์เอกอาจารย์แห้วเลยนะครับเนี่ยศิษย์เอกเลยครับ
สีแดง <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีห่มผ้า <laughs> พรุ่งนี้ห่มผ้ายัน
<laughs> โอเคเอาเอาใบใบหวยหน่อยให้อะไร
อ่า วันนี้เหรอ
อ่าอ่าอ่า
ใจใจชอบนะแต่ตัวเองคือชอบแต่ซื้อลอตเตอรี่ไปเยอะละ
อ่า
สี่
อืม อืม
เก้า
อืมเอออ่าดูเอานะ
อ่าดูเอา
อ่าดูเอานะ
อ่าดูเอาดูเอา
<laughs> สามสิบล้านอยู่ที่นี่แล้วนะสวัส
อ่าสาธุสาธุสาธุ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ